สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการสั่งซื้อสินค้าผ่านทางเว็บไซต์ playground asia dot com นะครับ อ่านี้ก็หลังจากที่เราคลิกลิงก์เข้ามาในหน้าเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็จะมีพวกรูปภาพแบนเนอร์นะครับ สินค้าแล้วก็พวกบทความต่างๆนะครับ โอเค ทีนี้สมมุตินะครับ ผมจะซื้อสินค้าตัวหนึ่งนะฮะผมก็คลิกเข้าไปที่รูปนะครับ อ่ะทีนี้มันก็จะมาหน้าตัวข้อมูลของสินค้านะครับ ก็จะมีรูปสินค้า มีชื่อสินค้า ราคานะครับ สีไซส์นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นพวกข้อมูลรายละเอียดของสินค้านะครับ ตรงนี้เราคลิกดูเพิ่มได้นะครับ ก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โอเค ถ้าเราอ่านข้อมูลเรียบร้อยแล้ว อันนี้เลื่อนลงไปก็ยังมีรูปต่อนะครับ ถ้าเราอ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เลื่อนขึ้นมาดูข้างบนต่อได้เลย ส่วนรูปภาพนะครับ เราเลื่อนดูจากหน้าจอได้เลยนะครับ เลื่อนซ้ายไปขวานะครับ ก็จะมีรูปพวกรูปนางแบบนายแบบด้วยนะฮะ แล้วก็มีรูปไซส์นะครับ ตารางไซส์ก็จะเป็นตามนี้นะฮะ โอเค ทีนี้สมมุติถ้าผมจะซื้อนะฮะ สมมติผมเลือกได้แล้ว ผมเลือก dark สี dark gray แล้วก็ไซส์ M นะครับ ผมก็จะกดหยิบลงตะกร้านะครับ อ่ะทีนี้สินค้าที่ผมเลือกก็จะไปอยู่ในตะกร้าสินค้าตรงขวาบนแล้วนะฮะ ผมก็คลิกตรงนั้นนะฮะ อ่ะโอเค ทีนี้มันเข้ามาในหน้าตะกร้าสินค้าแล้วนะครับ โอเค ก็จะมีรายละเอียดสินค้านะครับอ่ะทีนี้สมมุติถ้าเกิดใครนะครับที่มีรหัสคูปอง ต้องการจะใช้รหัสคูปองเพื่อมีส่วนลดนะฮะ ก็คลิกใส่เข้าไปตรงนี้แล้วก็กดใช้คูปองได้เลยนะฮะ แต่ครั้งนี้ผมไม่ได้ใช้นะฮะ ต่อมาก็เป็นการเลือกวิธีการจัดส่งสินค้านะครับ ก็มีส่งด่วนส่งลงทะเบียนนะครับ ก็เลือกได้นะฮะ โอเค แล้วก็มีด้านล่างก็จะเป็นข้อความถึงร้านค้านะครับ ก็ สมมุตินะครับ เราอยากจะฝากข้อความว่าเออเราอยากจะรับสินค้าที่บริษัท Parfun Textile นะครับ ที่นครชัยศรี ก็ระบุตรงนี้ได้นะฮะ ก็กดสั่งสินค้าได้เลยนะครับ อพอเข้ามาสู่หน้านี้แล้วนะครับ ก็จะมีสองวิธีนะครับในการสั่งซื้อ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการสั่งซื้อโดยไม่ต้องสมัครสมาชิกนะครับ เราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ตรงนี้นะครับ สั่งซื้อโดยไม่สมัครสมาชิก อ่ะก็กดปุ๊บมันจะเข้ามาสู่หน้านี้นะฮะ ก็คือให้ระบุข้อมูลต่างๆนะครับ ในการจัดส่ง อ่าเขาก็จะให้ระบุ อีเมลนะครับอันนี้ผมก็ลองใส่ดูนะฮะ ใส่อีเมลไป นะครับ ถ้าเป็นของลูกค้าลูกค้าก็ใส่ อีเมลของตนเองนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นเบอร์มือถือนะครับ อ่านี่ผมก็ลองใส่มั่วๆไปนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลชื่อผู้รับสินค้านะครับก็ระบุชื่อนามสกุลของเรานะครับ อันนี้ผมก็ทดลองใส่ นะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของที่อยู่นะฮะ ก็ใส่แค่บ้านเลขที่แล้วก็หมู่นะครับ ตรงนี้เราใส่รหัสไปรษณีย์นะครับ พอเราใส่ตรงนี้ปุ๊บมันจะขึ้นรายการมาให้เราเลือกนะฮะ อ่า เราก็เลือกไอ้ตรงที่เป็นตำบลของเรานะครับ โอเค พอใส่เรียบร้อยแล้วข้อมูลก็จะมาสรุปอยู่ข้างล่างนี้ให้เราตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะฮะ โอเค รายการสินค้านะครับ แล้วก็ ยอดเงินทั้งหมดนะครับ ถ้าเราตรวจสอบโอเคแล้วก็กดดำเนินการต่อนะครับ อ่ะ เมื่อเรากดดำเนินการต่อแล้วมันจะมาหน้าตรวจสอบรายการสั่งซื้อนะครับ ก็จะ มีข้อมูลที่เราลงไว้เมื่อกี้นะครับ โอเค ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดเราก็กดยืนยันการสั่งซื้อต่อไปนะครับ ได้เลยนะครับ อ่ะ พอเรากดยืนยันการสั่งซื้อแล้วนะครับ มันจะ เข้ามาสู่หน้าถัดไปนะฮะ อ่ะ หลังจากที่กดยืนยันการสั่งซื้อแล้วนะครับ มันก็จะมาสู่หน้านี้นะครับ ขึ้นว่าสั่งซื้อเรียบร้อยวงเล็บรอชำระเงินนะฮะ ก็จะมีพวก รายการนะครับ ก็เขาจะอธิบายนะครับ ช่องทางการชำระเงินนะครับ ว่ามี ช่องทางไหนได้บ้างนะครับ ที่นี่ก็ชำระได้ทั้งทางบัตรเครดิตนะครับ ผ่านทางแอปพลิเคชันธนาคารอย่างของกสิกรนะฮะ แต่วันนี้จะแนะนำวิธีการโอนเงินบัญชีธนาคารนะครับ เราก็จะคลิกเข้าไปนะครับ ตรงปุ่มนั้น มันก็จะมีรายการนะครับอของกสิกรนะครับ กรุงเทพแล้วก็กรุงไทยนะครับ เราก็สามารถโอนเข้าตามเลขบัญชีตรงนี้ได้เลยนะฮะ เมื่อเราโอนเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ เราก็จะมาถึงหน้าที่แจ้งการโอนเงินนะฮะ คลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปแล้วมันจะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ เราก็จะมากรอกข้อมูลนะครับ ตามที่สลิปที่เราโอนไปนะครับ ก็ใส่ยอดเงินนะครับ วันที่โอน แล้วก็เวลาโอนนะครับ ดูตามสลิปได้เลย แล้วก็แนบไฟล์ภาพสลิปนะครับ อ่ะโอเค ถ้าเราใส่ตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดแจ้งชำระเงินนะครับ ก็เป็นอัน จบนะครับ ก็คือการสั่งซื้อก็สมบูรณ์แบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เรารับของได้เลย นะครับ